เตรียมตัวนะครับผมนะสำหรับกาชาสุ่มตู้ Sugar Rush ครับว่าแล้วก็ Ready Go <laughs> กำลังรอยืมห้าดาวปืนสามอยู่นะครับ อืมรับทราบแป๊บหนึ่ง อ่าโยชิมิก็ต้องเป็น เอาเป็น ชูครีมนะครับผมนะก็ต้องเป็นอันนี้ก่อนอ่าชูครีมนะครับนะ เชี่ยวาดไม่เสร็จ <laughs> เพิ่งจะวาดฐานเสร็จเองครับ นึกว่าจะ perfect roll โอ้ย perfect roll อย่างที่ผมเคยบอกแล้วครับว่า
にごきげんよ
ตั้งแต่เล่นเกมที่เปิดมาเนี่ย
う。うちの言葉の方がより
ไม่ยังไม่เคยเกินนิ้วมือห้านิ้วแรกผมเลยครับ perfect roll เนี่ย
はじめまして。
ที่ผมได้เองนะที่ผมเปิดให้ตัวเองนะและผมได้ perfect roll เนี่ย โอ้โหบอกในปากเลยครับมันยังไม่เกินห้านิ้วผมแรกเลย <laughs> ตัววอร์ตี้ อ่าสองตัวคุ้มค่าที่จะสุ่มไหมครับมันเป็นคอนเทนต์เฉพาะทางนะครับผมนะและเป็นคอนเทนต์ end game ด้วยถ้าเกิดใครยังไม่ใช่ผู้เล่น end game นะครับผมผมแนะนำให้ข้ามไปนะครับนะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่า ยี่สิบ โลแรกให้อโลนาเท่านั้นเอง
しないで。
ไม่เป็นไรโดอโลนา
そう元の物語のように。
ถือว่าถวายนมรสสตรอเบอรี่ไปแล้วนะครับนะดังนั้น
私たちの物語が。ごきげんよ
พอเหอะนะ
う。あ、こっちの言葉の方がより自然
ได้แล้ว มาเหอะนะ
です。
อโลนา
はじめまして。
แมวต้องกดป่ะครับผม ควรมีทำให้ทีมผ่านง่ายขึ้นนะครับผมนะควรมีครับเพราะว่ามันทำให้ทีมผ่านง่ายขึ้นนะ ดังนั้นแมวควรจะต้องกดนะครับ มากินทัดไข่เร็ว ทัดไข่ทัดไข่ โลที่หกครับนี่จากประสบการณ์โลที่หกแม่งหลุด
ミレニアムサイエンススクール。
rate บ่อยมากเลยครับนะ
小さいからってなめないで。
โลที่หกนี่หลุด rate บ่อยอยู่แล้วด้วย
試練が怖いと。怪我をされた方はいらっしゃい。小さいからってなめないで。
และก็ได้ไหมนายโอ้โห
メリークリサンタさんの代わりに
ส่งคุณค่าเหลือเกินครับ
しましたよ。
โอ้ ฮาราเอะคริสต์มาสครับช่างทรงคุณภาพเหลือหลายนะครับ อ่าทัดไข่ไปดิ อ่าชูครีมอ่าชูครีม อ้าวแตกลูกด้วยโอ้แปลว่าอยากกินชูครีม
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
<laughs> แปลว่าอยากกินนะครับผมนะหนึ่ง
自警団任務の延長ですね。
สองและก็
トリニティの
สามครับ โอ้โห ช่างทรงคุณภาพชิบหายแต่ละตัวที่กูได้มา
一緒に美味しいもの食べに行こうよ。
อื อ สุดยอดจริงๆสุดยอดมากๆแต่ละตัวที่ได้มา ช่างสามารถเอาไปเล่นได้ทุกคอนเทนต์ อือหืออโลน่า ถ้าทางชูครีมโดนสวาปาม <laughs> ตาแบลนี่มาแบบนี้ผมว่าบัฟโชคร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน
どんな夏の物語のように、私たちの物語が始まります。
เอาละครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม แต่เฮ้ยแต่ออกมาเถอะ เร็ว เร็วเร็วชูครีมอร่อยอร่อย ใบที่สี่ครับ
小さいからって舐めないで。
ไม่ต่างกับเลย เลขสี่ก็ใช้ว่าจะสวยนะครับ
将来性はものすごいんだから。小さいからって舐めないで。怪我をされた方はいらっしゃいますか？
อย่าอย่าบากิ มา ออกมาเป็น เอ้ย ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับผมเยี่ยม
期待していいから。
ว้าว โอเคครับ
えーっと、
ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับยังใจเย็นมันยังไม่จบแค่นี้ครับเรายังต้องกาชากันต่อไปนะครับนะ
これは今から何をすればいいの？
ตัวแรกออกที่โลที่หกสิบนะครับ ถือว่าใช้ได้มั้ง ก็ใช้ได้อยู่ <laughs> เย้ยังยัง พวกแกเราต้องทำปืนห้าดาวปืนสองปืนสามนะยังไงก็ต้องใช้เยอะไว้ก่อนแหละครับ
ミレニアムサイエンススクール所属、音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、
ใจเย็นใจเย็นตัวแรกผมสามสิบ
ここに来ました。
ตัวนี่หกสิบเลย อโรด้าอย่าคิดว่าแค่นี้จะพอเอาไปเยอะกว่านี้อโรด้าบอกนี่ไงให้แล้วอย่าเรื่องมากนะครับผมเอาไปแค่นี้ก็พอแล้ว
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
ไม่เอาอยากได้เยอะๆนะครับนะต้องปั้นขึ้นห้าดาวปืนสามนะครับ อโรน่าคุณต้องใช้เยอะนะเว้ยแค่นี้ไม่พอใช้หรอกเอามาอีก แต่ไม่เผื่อไว้ตู้อื่นเหรอครับ
が必要
ผมคำนวณไปแล้วไม่มีปัญหานะเพราะว่าเผอิญผมค่อนข้างจะพอมีอ่าเงินเติม
なら私に任せてください。
<laughs> อ่าเก้าสิบโลแล้วยังไม่ออกเลย ไม่หรอกคือตู้เนี้ยถ้าจะใช้ก็ต้องปั้นปืนนะครับผมนะมันถึงจะเก่งไงถ้าเกิดเราไม่ปั้นปืนมันมันจะไม่เก่งครับดังนั้นนะครับผมนะมันต้องเอาให้สุด ออกมาออกมาสุดมา โอ้เยี่ยมสองใบ
あの、私が。
และก็ออกมา
バルキューレ警察本部
โอ้โหวอลคิลี่คันนะ
公安局局長の尾形環奈です。
อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
レギナ学園
อีกใบหนึ่ง
給食。
ออกมา ยิกิยาโกะ โอ้โหการเทศกาลครับ <laughs> อุมิกาครับ
こんにちは、先生。ミレニアムササイエンススクール所属、音瀬風間。
ผ่านไปแล้วร้อยโลครับเหลืออีกเก้าสิบโลนะครับ
先生の声が聞こえたので、
อีกเก้าสิบโลเท่านั้น
ここに来ました。
เป็นได้หมาคู่อีกตัวหนึ่งหมาหูตั้งอีกตัวหนึ่งหมาหูตูบ หมามาขนาดนี้แมวหนีหมดแล้วครับ กิจกรรมมินิเกมคือต้องเล่นวันละสี่รอบต่อวันไหมครับผมไม่จำเป็นครับนะสะสมพลังงานเยอะๆแล้วเล่นทีเดียวก็ได้นะครับ
試練が怖い苦難に壁しない時、私は人に立ち向かってあげましょう。
แค่มันหมายถึงว่า stage หนึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันมีให้เรากดสี่ครั้งเพื่อผ่านเนี่ยแล้วเกมมันมีอีเวนต์ในเรื่องในเรื่องในอีเวนต์มันมีทั้งหมดเจ็ดวันนะครับนะวันหนึ่งกดได้สี่ครั้งนะครับนะแค่นั้นเองหลักๆ เอามา เมื่อกี้ขอหมาไอ้ขอแมวออกหมา <laughs> ชูครีมอร่อยอร่อยเร็ว ใบที่เจ็ดนะครับ
自警団任務の延長ですね。
ตายสีได้น้องตามตามแมวเลย
逆な学園給食部のミレニアムサイエンススクール自警団任務の
เอาหนูเข้าไปแทน ยาหนูเยอะแล้ว
ごきげんよ
แต่ถ้าเกิดหนูลำลองโอเคนะใช้อยู่
う。私
แล้วก็
あ、
โอ้โห
先生、仕事前に一杯どうかな。
ได้จิงจอกไอ้เหี้ยตระกูลหมาเหมือนกันนี่หว่า
お酒じゃないから安心し。
จิงจอกนี่ถือเป็นหมาใช่ไหม ทำไมกูอยู่กับหมาวะมีแต่หมาเลยครับ หมาขนนุ่มๆ แตกแตกลูกแตกลูก โอ้โหหลุดกระจายครับกิจกรรมรอบนี้ไม่มีภารกิจรายวันใช่ไหมครับผมไม่มีครับไม่มีนะ
ゲフナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたら
ไม่มีครับ ขาดอิซิดะเท่านั้นครับตอนนี้จะมาบ่าทั้งปาร์ตี้แล้วขาดฮิบิกิด้วยใช่ไหมเอาฮิบิกิด้วย
いつでも私に言ってくださいね。
เอามาครับ วากาโบครับเออไม่หรือวากาโบด้วยไม่ต้องมาก็ได้ตอนนี้ไม่อยากได้อย่าเอาหน้าตู้
最高のご奉仕をお約束し、
แหมจะยัดเยียดจิ้งจอกมาทั้งบ้านเลยใช่ไหมครับ
ご主人様。説明や解説が必要なら。ごきげんよう。あ、
แล้วก็ โอ้โหอารุ <laughs> ปืนสามแล้ว
この私に協力したい
โอ้ยปืนสามแล้วครับ
まあ、断りはしないけど。
โอ้ยร้อยสี่สิบโลแล้วครับ
私を雇うなら高くつけない。
อีกห้าสิบโลสุดท้าย อืมได้บาทีเดียวก็หยุดเลยเหรอ ผมรอปืนสี่เร็วๆนี้
小さいからってなめないで。
将来性はものすごいんだから。
<laughs> ทนอีกหน่อยครับ อ่าอีกสี่สิบโลสุดท้ายครับ ออกมาเถอะ อารูน่าแม่งไม่ให้แล้วเนี่ยตอนนี้ลางไม่ดีแล้วครับ อืม
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
ได้ลุงเยอะไงตาแมวไม่เอาลุงเยอะกับเศษเยอะเศษตัวละครหน้าตู้มันต่างกันเยอะ
私がすぐに駆けつけますわ。
<laughs> ลุงมันยิ่งแรกยิ่งแพงขึ้นมันเปลืองต้องเอาหน้าตู้ก่อน <laughs> อ่าไม่ได้ครับ ออกมาทีเดียวแล้วหยุดเลยอ่ะ เฮ้ยโอ้แตกลุงได้ครับ ใบที่เก้านะครับเรากด skip เลยแล้วกันนะหนึ่ง
ミレニアムサイエンススクール所属、
สอง
音瀬風間。
สาม โอ้โหคารินโอ้มายังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยคนละไซส์กันเลย
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
อ่ะโอเคนะครับ เมื่อเป็นจังหวะอย่างนี้ครับเราต้องใช้พลังพิเศษนะครับผมนะของเทพเจ้าสถิตนิดนึงครับมาได้เวลา คนเรียกว่าบัฟบัฟเพิ่มโชคของตาแมวพร้อมนะครับ บัฟเพิ่มโชคตาแมวครับ พร้อมลุย โอ้สองใบเลยครับใบที่สี่กับใบที่เก้านะครับ แล้วก็ โอ้โหสากีครับ ยากเยอะเลยตู้หนึ่ง เอาแล้วครับ แล้วก็เป็น โอ้โหซากิโอ้โหเย้ อะไรกันเนี่ย ไอ้กระตุยขึ้นมาสองตัวเลยกูอืดชิบหายเลยเนี่ยโอ้ เราไปทำไปอย่างนี้วะเนี่ยโลสุดท้ายแล้วสิบโลสุดท้ายแล้วครับ สิบโลสุดท้ายแล้วนะครับจะออกไปยังไงครับไม่ใช่กระตุยสองคู่ เอาแล้วมาลุ้นสุดท้ายอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยอย่าเพิ่งจบ อย่าเพิ่งจบ เอาไปอีกรอบหนึ่งเขาเรียก replay replay อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบดึงมาก่อนดึงมาก่อน มีอย่างงี้ด้วยเหรอตาแมว อย่าเพิ่งจบเดี๋ยวดึงมาก่อน อย่าไปยังไม่จบใบที่ห้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ พร้อมแล้วครับ แล้วก็ ห้า เชียร์กระต่ายอีก อย่างน้อยกูขอซากิกระต่ายได้ไหมวะเชียร์กระต่ายซัมเบอร์ โอ้ย บอกว่าจบได้ยังจบได้ยังตาแมวจบได้ยังเออจบก็ได้วะเย้จบเฮที่ทำได้โอ้โห เออสุดท้ายก็ได้ประตูเดียวแล้วก็แล้วก็จบเลยครับเอ้ยหลุดกระจายครับอืม เอ้าอีกไม่กี่นาทีก็จะสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวมากดกาชาอีกรอบหนึ่งอาจจะออกก็ได้อ่ะทุกคนเดี๋ยวไปรอสักแป๊บนึงครับผมนะเดี๋ยวอีกแค่สี่นาทีนะครับผมนะก็จะเข้าสู่สี่ทุ่มก็จะได้ตั๋วกาชานะครับเอามากดฟรีอีกรอบนึงนะครับนะเออเย้ ข้ามาเพื่อต่อรอง บ้าสุดท้ายแล้วครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นไงกันบ้างนะครับผมนะหลังจากที่รอจนสี่ทุ่มแล้วก็จะเป็นไงก็มาดูกันแล้วก็ ออกมาเถอะ อย่าทำอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้เลยแบบนี้เลย แตกไม่แตกด้วยจบแล้วเรียบร้อยเออเอฟเลย
定番任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
ไปจบข่าวท่านผู้ชม
いくらでも協力します。
เลือกคาซุสะมาจบเรียบร้อยครับผมสำหรับตู้รอบนี้นะครับกดไปเรียบร้อยสองร้อยการันตีนะครับผมได้คาซุสะโยชิมิมาอย่างละหนึ่งกับหลุดกระจายนะครับนะ
霊界か。ま、こうなった以上頑張るよ。
เอ
よろしくね、
อ
先生。
เรียบร้อยแล้วครับทุกท่านจบในส่วนของกาชากันครั้งนี้ครับผมเรียกว่าแดกเกลือกันทั่วราชอาณาจักรกันเลยนะครับ เอ้ย